คุณผู้ชมคะช่วง Hashtag Cooking Class วันนี้นะคะ ไหนๆก็ไหนๆนะรามก็มา แถมยังใกล้วาเลนไทน์งั้นเราก็มาทำอะไรหวานๆกันดีกว่า หวานและง่ายคุณผู้ชมค่ะ รับรองว่าทำแล้วจะดูแบบว่าดูดีอะดูตั้งใจแต่จริงๆแล้วไม่ต้องจุดไฟด้วยซ้ำเพียงแค่คุณกดไมโครเวฟเป็นนะคะ เราจะมาทำ chocolate fudge อ่าแต่ว่าไม่มีเนยไม่มีอะไรเลย เรียกว่าค่อนข้างที่จะ healthy เลยทีเดียว เราจะละลายช็อกโกแลตนะคะกับนมข้นจืดค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้นมข้นจืดตราพาเลสค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมมัน แล้วก็ทำให้รสชาติของเครื่องดื่มหรือว่าขนมเนี่ยนะคะ รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้น เรียกว่าอร่อยเด็ดละทีเนี้ยเราจะใช้นมข้นจืดประมาณสองส่วนสามถ้วย เราก็จะไม่ใช้เนยนะคะ แต่ว่าเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวแทนค่ะ เอาเข้าไมโครเวฟนะคะ ที่เวลาประมาณหนึ่งนาทีครึ่ง มันจะยังไม่ละลายหมดนะคะ แต่เราจะไม่อยู่นานกว่านี้ เพราะว่าช็อกโกแลตจะไหม้ค่อนข้างเร็ว เราจะใช้ความร้อนของตัวช็อกโกแลตนี่ละลายต่อ โอเคค่ะ เราก็จะใส่ coconut flake ลงไปประมาณครึ่งถ้วยนะคะ เราก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ จนมันแข็ง เราก็จะดึงขึ้นมาแล้วก็ตัด แข็งพอดีเลย เรียบร้อยค่ะ chocolate fudge ค่ะ